สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ JACKLEKK Channel นะครับ วันนี้ฮะต้องบอกว่าแฟนๆของลิเวอร์พูลพลาดไม่ได้ครับ เพราะว่าจะเป็นคลิปรวม ห้า แมตช์การ Comeback ของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคลิปนี้น่าสนใจมากครับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีการ Comeback ไปสวยๆเนี่ยหลายแมตช์เลยนะครับ ซึ่ง JACKLEKK ครับคัดเลือกมาให้แล้ว ห้า แมตช์สำคัญที่ลิเวอร์พูล Comeback กลับมาได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่า ห้า แมตช์ที่สำคัญนี้เป็นเกมไหนกันบ้างนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วย แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยกับ JACKLEKK Channel นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับซิโซโก้ไปได้ ออกซ้ายบอลถึงทางซนฮึงมิน ส่วน โยกข้างในโยกแล้วด้วยขวาทักทายใส่เอเดอร์สันโอ้โหทำเนียนแล้วเคนซ้ำลูกนี้ ต้องดูว่าล้ำหน้าหรือไม่ครับแฮร์รี่เคน
อือหือแต่ว่ามงเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ก้ำกึ่งครับ เดี๋ยวดู วี เอ อาร์ อีกทีนะครับ แต่ว่า สลับเปลี่ยนทางแล้วอลิสันทำอะไรไม่ได้นะครับ บอลชนเสาเด้งกลับมาหาเคน ซึ่งโอ้โหก็ขวิดหนีมือเข้าไป
มามาเน่ตั้งมาให้ซาร่า ดีดหลังเท้าลูกนี้ตรงตัวของทางโมเมดซาร่าโอ้กติกาครับพิโน่ซ้ำแล้วติดอีกดาบหนึ่งแล้วเททิ้งโดยเดนนี่โรสโอ้โหกาซินิก้า
โอ้โห
โอ้
โอ้โหได้ออกแรงเซฟนะครับ
เป็นเซนาโนเปิดเปิดโค้งมาได้เปลี่ยนทางโอ้โหของฟานไดกาซินิก้า super save อีกแล้วครับโอ้โห โรเบร์ตสันขึ้นมา ฟาบินโยงัดมาลูกนี้เดนิโรสแล้วเฮนเดอร์สันตีเสมอได้ฮาแล้วครับลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกม
สอดมาครับอยู่ด้านนอกสุดครับอ่าแล้วแต่ปล่อยมาแล้วเฮนเดอร์สันยิงดีมากนะยิงลงพื้นแล้วทะลุ ตรงกลางช่อง
การจังหวะได้จับจังหวะได้แต่ว่าไปเข้าเหลี่ยมของทางแซนอุริเย่แล้วก็ มีล็อกขากันแล้วคิดว่าจุดโทษเหรอครั้บโอ้โหมาเน่มาดูว่าอุริเย่ไปพลาดท่าอย่างไร
โอ โอ้โหมาเน่จากที่จะเสียการครองบอลไปแล้วนะครับให้โอริเย่แต่อ้อมไปสอดขามานะ
โอ้ อ่าก็ดูว่าดวลกันดูว่าใครจะเหนียวกว่าใครไม่ได้ขยับเลยครับสองประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลแซงแล้วครับ
โอ้โห มาได้ประตูก่อนเข้าสู่ช่วงสิบห้าทีสุดท้ายครับ กดเรียบเลยเลยครับ กลับมายิงประตู
ก็ แล้วก็จบเกมเป็นว่าลิเวอร์พูลทำได้แล้วครับ
ก็ย้ำแค้นเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ
สุดท้ายนะครับ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เล่นที่โมลินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลเป็นปฐมภพบำรุงและผมอัธพงศ์ศรีมารับหน้าเลือกมาที่เสาแรกได้โขกย้อนแล้วก็โอ้โหหนึ่งศูนย์โดยโอ้เฮนเดอร์สันครับตรงนี้
โอ้โห
โอ้
วิ่งมา ชี้ขอบคุณรุ่นน้องเลยครับที่ทำแอสซิสต์ที่สิบของฤดูกาลนะครับโอ้โห
ที่จริงบอลทั้งเสาสอง ทางฟานไดก็โล่งแล้วนะครับสลัดได้แต่บอลโดนดักแต่เสาแรกไปแล้วเนเวสตักโด่งมาแล้วโดน <laughs> โขกตรงนี้โล่งๆคนเดียวแต่โอ้โห หาหาช่องหักข้อเสาแรกไม่เข้ากรอบแล้วครับ มาเป็นตะเร่เปิดเปิดมาได้โคคามิเนสตีเสมอได้เอาแล้วครับวูฟกลับคืนสู่เกม
จากประตูถึงประตูเลยครับ ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงนะครับแต่พอทำไม่ได้วูฟต่อบอลกลับมาแล้วเป็นการประสานงานของไข่ครับเป็นการเสียประตูแรกในรอบแปดเกมหลังของลิเวอร์พูล กว่านี้
ฟิมิโน่ ไฟดุ้งงัดขึ้นมาให้ฟิมิโน่เอาลงพื้นแล้วอาไปได้หลุดเดียวของฟิมิโน่โอ้โหแต่กินลุยเวนซิโอไม่ได้ครับ กระชอกมาเฮนเดอร์สันให้ให้กับฟิมิโน่โอ้โหสองหนึ่งลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห แล้วดูการ ดึงหนีโคดี้แล้วกดซ้ายของฟิมิโน่ครับ เฉียบขาดครับบอลพุ่งเสียบมุมขาตายไปเลย
ไม่ทันแล้วก็จบเกมแล้วลิเวอร์พูลทำได้แล้วครับโอ้โห
ก็เก็บสามคะแนนอีกเกมหนึ่งเลยครับ
เกมเริ่มครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกรอบหนึ่งครับบอลโค้งมาได้โค้งลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับ โอ้เก้านาทีแรกครับไวนาดุมโขกเข้าไปครับ
ปล่อยให้ ทางด้านของวานาดุมยืนคนเดียวเลย นี่ครับโอ้โห
ซับกราสจะมาเปิดด้านใกล้จออีกรอบหนึ่งนะครับ วางบอลโค้งมาได้โขกเอาหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหบทจะมาก็ มาง่ายๆเหมือนกันนะครับโอกาสของเวสต์แฮมครับ
แคลไลซ์ตัวแรกครับสกรีนมาไม่โดนตัดนี่ครับโอ้โห
เดคลานไรซ์ เปิดมายิงขวาด้วยฟอร์ดเอาสองหนึ่งโอ้โห ตัวสำรอง
ประกบห่างครับเปิดมาฟอร์นาตวัดยิงเร็วเลยครับหมดสิทธิ์
เดอร์อาโน วางโค้งมาได้โขกลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหลมสงบไปเปลาะหนึ่งครับ โรเบอร์สันหนีซับกราสมาได้โรเบอร์สันหักมาซ้ายของซาร่าได้ยิงเอาโอ้โห สองรั่วครับฟาเบียนสกี้
โอ้ฟาบิสกี้ถือว่า ดูครับพลาดแบบ
ยิงซ้ายบอลมีฉลับ ฉลับแล้วเข้าทางอเล็กซานเดอร์อาโนตวัดมาโล่งๆเรียบร้อยครับ สามสอง โดยซาดิโอมาเน่ครับ
นี่ว่าจังหวะที่ลื่นนะครับยิงแล้วฉลับ แล้วบอลมันไม่ออกครับอาโดตวัดกลับมาโอ้โหโฉบเข้ามา
วางมาเสาแรกดักออกมาจบเกมครับโอ้โหมันจริงๆครับลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมไป สามสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทูวิชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับทุ่มมาจังหวะนี้โยซูพาดน้ำปานของโทซาร่า เบาเกินไปแล้วครับเสียเปรียบมาเน่พาลุยมาหาไม่มีได้ซ้ายซัดก็ตรงตัวชไมเคิลพอเพื่อนวิ่งสลับเนี่ยโดนบังพีเนอร์ทิ้งยาวขึ้นหน้า ลูกนี้อีแวนพลาดอาครับหลุดเดียวของซาดิโอมาเน่ก็หนึ่งศูนย์โอ้โหอีแวนเสียท่าเลยครับ
โอ้โห นาทีที่ สี่สิบ ครับ พลาดทีเดียวครับ บอลแทงขึ้นมาตรงๆ จากเอแวนส์โอ้โหเหยียดไม่ถึงครับซาดิโอมาเน่บอลกระดอนแล้วเหมือนจะกระดอนสูงกว่าที่เจ้าตัวคาดเอาไว้ก็เลยเกี่ยวไม่ทันนะครับ มาเน่วิ่งอ้อมจากด้านหลังไม่ล้ำหน้าแล้วที่เหลือตัวต่อตัวกับ
ไปเลยพลิกแล้วไหลทุกช่องอาครับจังหวะตามน้ำของเมดิสันตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งโดยเจมส์เมดิสันแหละครับโอ้โห
แล้วมาโอกาสยิงเข้ากรอบคนแรกในเกมนี้ของเลสเตอร์ด้วยนะครับเนี่ยครับลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะยิงหนีไปหลายครั้งหลายหนแต่ว่า โอ้ยิงเพิ่มไม่ได้ครับเป็นโอกาสของเลสเตอร์ที่กลับเข้าสู่เกมจนได้ทางฟานไดมาตัวซ้อนจะเข้าไปช่วยบล็อกคือรอบเรนก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องแต่งนะครับตวัดยิงตามน้ำไปเลยครับในระยะเผาขนแบบนี้
หัวจะง้างแล้วบอลหลุดมาเอาไปตั้นแล้วมาเน่เก็บได้หาจังหวะของมาเน่ผู้ตัดสินบอกว่าจุดโทษครับโอ้โห โอ้จังหวะที่จะง้างยิงของมาเน่โดนเบียดผู้ตัดสินชี้ทันทีเลยครับโอ้โห
ดูจังหวะของโอริกี้เนี่ยไม่ดีง้างนานมากอัลเบรตันเอามาช่วยแล้วแล้วลูกนี้มันกักๆจังหวะอยู่กลางว่ามาเนี่ยโอ้โหเกี่ยวจริงครับโดนครับแล้วโดนแล้ว
โอ้ โอ้เอาไปตันโอ้มิลเนอร์ หลอกได้ครับสองประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง โอ้ให้ชไมเคิลทิ้งตัวแล้วก็เลือกตรงข้ามดูเจอกันคอป
โอ้โหนาทีเก้าสิบบวกห้าครับ เป็นลูกตัดสินได้เลยนะครับ
โอ้ว่าเป็นจากความขยันของมาเน่เลยนะครับเอาไบรตันแล้วก็จบเกมไม่ว่าลิเวอร์พูลทำได้แล้วครับโอ้โห
โอ้โหนะครับจากเกมที่พวกเขาไปมีปัญหาเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ซีซั่นที่ผ่านมาก็เคย ถูกจับทดลองเล่นในตำแหน่งเดียวกันกับฟาบินโญ่หรือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมหน้าแผง back four มาแล้วนะครับ
ข้างในมาเอกาซี่หาช่องโดนมาเน่มาแย่งแต่ว่าเขาทางของเอกาซี่สั้นและตรงตัวไปชอบมาว่าโดนโรสันเคลียร์ทิ้งนาทีแรกทักทายของเจ้าบ้านก่อนแล้วครับ แม็กกินเปิดมาทางเสาสองมาแล้วครับลูกนี้หนึ่งศูนย์โดยทางเทรเซเก้เอาแล้วครับ วิลล่าขึ้นนำโอ้โห
อื ม <laughs> โอ้ขึ้นนำก่อนนะครับวิลล่าถ้าไม่ล้ำหน้าแล้วโดน วี อาร์ ยกเลิกซะก่อนนะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับ
สั้นให้มาเน่ข้างในมาแล้วครับมาแล้วตีเสมอได้โดยฟิมิโน่ต้องดูว่าธงขึ้นหรือไม่อย่างนี้น่าจะธงขึ้นครับ ล้ำหน้าไปแล้วครับ หัวไหล่ โนโกครับ
เส้นของฟิมิโน่มันซ้อนอยู่
ครับอาครับมาเน่ โยกโยก ไหลมาให้ซาร่าโอ้โห เอาตาโชมาหาช่องเจอแต่ว่าเน่ฟิมิโน่ไปแล้วครับ ไปเองไม่ให้ยิงด้วยซ้ายก็เข้าซองของฮีตันโนชิปไปทางเสาต่อให้กับมาเน่โอ้โหฮีตัน รูเบอร์เซนจะไม่ออกครับได้ใหม่โรเบอร์สันโดนกีแบก โยกแล้วซัดลูกนี้ปริ้นเท้าซ้าย <laughs> ไม่เข้ากรอบเลยครับ โยกหนีอุริหารแล้วปัดตักไปทางเสาสองมีตัวโชมาแล้วครับลูกนี้ตีเสมอได้โดยโรเบอร์สันหนาลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมโอ้โหโชมาโรเบอร์สันไม่มีใครเห็นแล้วครับ
โอ้โหมานาทีแปดสิบเจ็ดครับประตูตีเสมอของลิเวอร์พูล ฮีตันนี่ก็ยังอุตส่าห์จะ บล็อกโดนนะครับแต่เอาไม่อยู่แล้วครับด้วยความแรงแล้วก็ระยะที่มันเผาขนขนาดนั้น
ครับ เลือกมาเสาแรกบอลโอ้โหทั้งเป็นทางซาโดมาเน่สองหนึ่งลิเวอร์พูลแซงเฉยแล้วก็อเล็กซานโดแอสซิสครับโอ้โห
โอ้โห ในช่วงทดเวลานาทีที่สี่จากห้านาทีครับ
โอ้โห
ซาดิโอมาเน่ครับที่ ชอบเปิดได้ค่อนข้างคมนะครับมาจุดนัดพบแล้ววิ่งมาเสาแรกสะบัดไปเสียบเสาไกล
ทางฟิมิโน่แล้วก็จบเกมโอ้โหลิเวอร์พูลแซงได้อย่างเหลือเชื่อครับ
โอ้โหซาดิโอมาเน่เป็นฮีโร่ครับนาทีเก้าสิบบวกสี่นะครับ